ติดลิขสิทธิ์
แล้วแต่
โอ้โห 2 ทุ่มละ
ดาวินทำไมวะ
ก็ไม่บอกว่า
เน้นไลฟ์สด โอ้โห สวัสดีครับ พี่ๆทุกคน ชะมด โอ้ย ผมจะวางตรงไหน มา วันนี้มาคุยกันเรื่อง ตะกรุดโทน ตะกรุดโทนก็คือตะกรุดของหลวงพ่อนะครับ ตะกรุดอลูมิเนียม ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะพี่นะ กดหนึ่งเข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่นะ หรือมาสวัสดีทักทายได้นะครับ วันนี้มาคุยเรื่องตะกรุด โอเค มาดูตะกรุดกันก่อน ชิ้นใหญ่น่าจะจับยาก จับชิ้นเล็กแหละ อันนี้ปลาขิกนางควรนะฮะ เห็นปลาขิกนางควรไหม สวยมากเลยครับเนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้ดู เราดูไฮไลท์ก็คือ เราดูที่ตะกรุด มาดูตะกรุดกันดีกว่า ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดถักนะฮะ เป็นตะกรุดถัก ถักอย่างสวย แล้วก็มันด้วย ตัวตะกรุดนี่มัน เชือกถักนี่ยังมันเลยนะครับ มัน มีครับลูกพี่ มีทุกอย่างที่ลูกพี่ต้องการเลยครับ <laughs> ลูกพี่อยากได้อะไรนะ ผมจัดหาให้ได้หมดเลยนะ หาไม่ได้อย่างเดียวคือรถถังกับเครื่องบินนะ ผมหาให้ไม่ได้ <laughs> หยอกนะพี่นะ เอาขำๆนะ ตลกไหม ไม่ตลกอ่ะ <laughs> มาดูอันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดอลูมิเนียมนะครับ เป็นตะกรุดม้วนนะ เพราะถ้าของเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เห็นไหม เป็นตะกรุดอลูม้วนนะ พี่ก็อาจจะเห็นหลายๆกลุ่มที่เขาออกมากันนะครับว่าเอ้ยมันเป็นตะกรุดแบบ ก็จะทรงนี้แหละแต่จะใหม่กว่า แต่อันนี้เรามาดูจากเนื้อจริงนะ เห็นไหมว่า ของยุคต้นเนี่ยจะติดมากับปลักขิกเลยนะครับ ถ้าเป็นปลักขิกเนี่ยจะมีตะกรุดติดมาด้วยเนี่ยพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรแขวนเขาเรียกว่าแขวนเอวเนี่ยเขาจะเอาไว้แขวนเอวนะครับเนี่ย ก็จะมีมาพร้อมตะกรุด ปลักขิกพร้อมตะกรุดอลูมิเนียม เรามาดูก่อน ดูจากการถักสวยมากนะ เชือกถักเนี่ยยังมันยังแบบ มีความโดน น้ำมันเกี่ยวกับโยนีเกี่ยวกับ น้ำมันอาถรรพ์นะครับที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่โดนเกี่ยวกับโดนเชือกอะ มันเลยมีความเขาเรียกว่าอะไร เยิ้มเยิ้ม เนี่ยตะกรุดนี้ก็จะม้วนนะเห็นไหม อันนี้เรามาดูกันชัดๆดีกว่า นี่ตะกรุดก็จะม้วน อันนี้ดูไว้เป็นความรู้นะพวกพี่นะ ถ้าอันไหนไม่เป็นความรู้ก็พยายามทำให้มันเป็นความรู้นะพี่ <laughs> นี่ตะกรุดม้วนนะครับ แล้วเรามา เดี๋ยวมาอธิบายกันเลยดีกว่าอธิบายเกี่ยวกับตะกรุดก่อน มาพร้อมนะครับอธิบายเกี่ยวกับตะกรุดอลูมิเนียมว่าเฮ้ยตะกรุดอลูมิเนียมเนี่ยมันทำมาจากอะไร ชื่อเขาเรียกว่าตะกรุดโทนนะครับตะกรุดโทนมหาเสน่ห์นะ ยันข้างในเนี่ยคือยันหน้าอกแตกนะยันหน้าอกแตก สวัสดี เฮียผมด้วยนะสวัสดีเฮียผมด้วยนะ มาแล้ววันนี้ผมมาไวเลยนะผมพร้อมรบ แล้วก็ พูดถึง ตะกรุดเนี่ยเป็นของสนมลาวแน่นอนยุคต้นแน่นอนนะลูกพี่นะเพราะว่า หัวชะมดเนี่ย นางควรเนี่ยออกยุคต้นของสนมลาวนะครับพร้อมกับตะกรุดอลูมิเนียมนะ โอเคแล้วก็ขนาดประมาณ3นิ้ว ขนาดประมาณ3นิ้วแล้วก็ ถัก เชือกลงรักปิดทองนะครับนี่เห็นไหมนี่เขาก็จะปิดทองไว้ตรงกลางนะ สังเกตง่ายๆนะพี่นะ พระยุคต้นเนี่ยคำว่ายุคต้นก็คือต้องเก่าถึงอายุนะครับเนี่ยพี่เห็นความมันความอะไรไหมเนี่ยการลงรักเนี่ยลงรักก็คือรักเดิมนะ เป็นลักเดิมนะครับ เป็นลักเดิม แล้วก็การปิ้นเนี่ย การปิ้นการอะไรของเชือกการ ม้วนของอลูเนี่ยต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยความเก่าความอะไรเนี่ยจะคงอยู่สภาพของเนื้อตะกรุดนะครับ20-30 ปีมันจะใหม่มันก็ไม่ใช่นะพี่นะตะกรุดนะ มันไม่ใช่ว่าแค่ตะกรุดหรอก มันจะเป็นทั้งดาวเป็นทั้งอะไรก็แล้วแต่วัตถุมงคลนะทุกอย่างต้องเก่าตามสภาพนะครับมันจะไม่ใหม่นะ อันนี้คือพูดในหลักความจริงนะทุกพระเหมือนกันนะพออายุถึงความย่นความเก่าความแห้งความอะไรเนี่ย มันจะออกมาแต่ของหลวงพ่อเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งก็คือ วัตถุมงคลท่านเนี่ยจะมันเงานะจะมีความมันจะมีความอะไรออกมาเนี่ย เรามาดูเนื้อหากันหน่อยตะกรุดหลวงพ่อเนี่ย แปลกกว่าอาจารย์ท่านอื่นนะครับเพราะว่า ไม่มีนับว่าไม่มีใครเหมือนเลยเป็นหนึ่งเดียวจริงๆที่สร้างด้วย วัสดุแบบนี้นะครับ เป็นถาดอลูมิเนียมรองน้ำเหลืองศพนะครับเฮ้ยจะโดนแบนไหมเนี่ยพูดเงี้ย ถาดอลูมิเนียมรองอสุภะนะครับแก้ใหม่เผื่อไม่โดนอลูมิเนียมที่ใช้ก็มาจาก อะไรมาจาก เตาปิ่นโตนะประมาณนั้นแล้วก็อลูมิเนียมจากกระป๋องนมหลวงพ่อก็จะไปตัดมา ทำไมหลวงพ่อพินะถึงใช้รอง อสุภกรรมฐาน ทำไม เขาเล่ากันว่าท่านน่ะเสกเนี่ยเขาเสกนะ หลวงพ่อเนี่ยนั่งกรรมฐานเนี่ยไหว้ปลุกเสกจนแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยม้วนเอง จนเป็นแท่งเลย ม้วนเนี่ยม้วนจนเป็นแท่งอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าผมหาความรู้มานะเขาก็พูดมาอย่างนี้แล้วก็ อาจจะเป็นด้วยวิชาอาคมของท่านในช่วงหนุ่มๆท่านเก่งนะ มันก็จริงอาจจะจริงอลูมิเนียมม้วนเองจนเป็นแท่งและมีความแข็งมาก แต่มีน้ำหนักที่เบาจริงอันนี้มีน้ำหนักที่เบานะครับแต่แข็งอันนี้ก็คือถูกต้องตามที่เขาได้กล่าวกันไว้นะแล้วก็ มีน้ำหนักเบาตะกรุดส่วนใหญ่ เลยไม่บี้ไม่แบนนะครับใช่เพราะว่ามีความแข็งแต่น้ำหนักเบาแต่เวลาเนี่ยเรากดเราอะไรเนี่ยไม่มีทางแบนนะพี่นะ ยันที่หลวงพ่อใส่ไว้ในตะกรุดเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมลงรักปิดทองเนี่ย ก็คือ ก็จะเป็นยันหลักๆก็คือยันณอกแตกนะเป็นยันณอกแตก เป็นยันณอกแตกแต่บางทีดอกใหญ่อะดอกใหญ่เนี่ย เฮ้ย แต่บางทีดอกใหญ่เห็นไหมว่ามันมีดอกเล็กกับดอกใหญ่ต่างกัน ดอกเล็กกับดอกใหญ่ต่างกัน ยันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ผมยังไม่เคยขี้นะแต่โดยรวมที่ผมแกะจากชะมดยุคต้นตัวนี้มาก็ เดี๋ยวมาอธิบายต่อ ก็คือยันหลักๆเนี่ยจะเป็นยันหน้าอกแตกนะครับแต่บางดอกใหญ่ก็อาจจะเป็น ยันพุทธหน้าทองนะ ยันพุทธหน้าทองทำให้ตะกรุดของหลวงพ่อพินะ เด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ เป็นหลัก ใช่เพราะว่า หัวชะมดเนี่ยผมแปลอักขระออกมาหมดแล้วนะก็จะเด่นทางด้านมหาเสน่ห์หลักๆเลยเมตตาหลักๆเพราะว่า อย่างยันหน้าอกแตกเนี่ยก็คือใครเห็นก็อกแตกตายนะ ยัน หัวใจสตรีเนี่ยก็คือใครเห็นใครก็หลงใครก็รักนะครับยัน หัวใจพระศรีวลียันณเตสุเตยันณชาลิติยัน เขาเรียกว่าอะไรอะ พระสังกัจจายอย่างเงี้ยก็คือความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นเมตตากับ มหานิยมนะมหาเสน่ห์หลักๆแล้วก็ แต่เรื่องด้านคุ้มครองเนี่ยก็มีด้วยในส่วนของตะกรุดนะตะกรุดก็น่าจะคุ้มครองครบถ้วนแหละ ในทั้งชะมดกับตัว ตะกรุดนะครับ แต่แน่แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ที่ผมพูดมาทั้งหมดของทั้งปลักทั้งตัว ตะกรุดนะพี่ดูเนื้อหามวลสารนะ เนี่ยอยากให้สังเกตเลยก็คือความเก่าของตะกรุดนะครับเห็นไหม ตะกรุดอายุ 20-30 ปีเนี่ยคุณต้องมองแล้วว่าเฮ้ยมันจะใหม่เหรอใช่ไหมทองที่แปะมันจะเป็นทองใหม่เหรอแต่บางทีทองอาจจะมาแปะใหม่ได้แต่ว่าการที่ถักตามอายุเนี่ยพี่ เนี่ยการที่ โดนน้ำมันโดนอะไรเนี่ย คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใหม่ออกมาแล้วก็ บางทีเนี่ยผมจับไปนี่ยังเปื่อยเลยนะเนี่ยเห็นไหมยังเปื่อยเลยแต่ว่า ความที่เราแบบว่า ความสวยเนี่ยพี่เห็นไหมว่าเฮ้ยเนี่ยการถักอะไรเนี่ยมันจะมีมันออกมาเพราะว่ามันโดนน้ำมันอาถรรพ์นะ โดนน้ำมันอาถรรพ์นะพี่เห็นเขียวๆนี่ไหม เนี่ยพี่เห็นเขียวๆตรงนี้ไหมเขียวๆเนี่ยคือสีผึ้งนะครับสีผึ้งที่หลวงพ่อทานะ หลวงพ่อทาไว้นะ โอเค ก็หลักๆนี้ก็คือ อยากให้ดูความเก่าของตะกรุดแล้วก็มีรอยสีผึ้งละ2อายุของตะกรุด3แล้วก็ ที่มา เนี่ยมาจากใครไอ้ที่ คือเราต้องเรามองเรื่องของอายุของอะไรออกไปแล้วเราต้องดูว่าไอ้ของที่เราได้มาเนี่ยมาจากใครแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือไหม เขาให้ความรู้เนี่ยพอมีน้ำหนักไหมที่เราได้มาแล้วเอามาเผยแพร่เนี่ย แล้วก็ ส่วนมากๆนะพี่ผมก็อันนี้ผมยึดของผมเป็นหลักนะส่วนมากของแท้ๆนะพี่นะ ผมว่ามันจะติดมากับหัวชะมดนะ จะติดมากับหัวชะมดจะถ้าดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับจะพันมาอย่างนี้นะจะมีหัวชะมดแล้วก็มี ตะกรุดมาพร้อมนะครับส่วนมากก็ไม่มีใครแกะออกมาใช้แยกนะครับ เพราะว่าของดีๆมันมาด้วยกันหมดนะกับยุคต้นเขาก็เลยสะพายเลย คาดเอวมาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมว่าคงไม่มีใครคาดหรอกนะเพราะว่าชิ้นใหญ่มากนะครับพี่ ชิ้นเขาใหญ่มาก แล้วก็ ทำไมถึงใหม่ฟังงี้ก่อน ใครจะมาห้อยอย่างแรกอ่ะใครจะมาห้อยเพราะว่าส่วนมากเขาก็ตั้งโชว์กันอยู่แล้ว ตั้งขอพรตั้งอะไรอย่างนี้นะ ใหม่เพราะว่ามันไม่โดนอะไรเลยนะครับ <laughs> คน ต้องดูหลายๆเหตุผลนะเราต้องดูหลายๆเหตุผลแล้วก็ แล้วเราจะต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือการจานมือของหลวงพ่อนะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยแกะตะกรุดนี้นะแต่ผมคงไม่จะไม่แกะหรอกเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย แล้วก็ หลักๆนะที่ผมสรุปมาให้ได้เลยว่า ยันที่ใช้ทั้งตะกรุดแล้วก็ใช้ทั้งอุดตรงตูดหัวชะมดเนี่ย มันมียันอะไรบ้างก็จะมียันหน้าอกแตกเลยหลักๆยันพุทธหน้าทองยันหน้าเตสุเตนะครับแล้วก็ยันธาตุทั้งสี่นะ ประมาณนี้นะความรู้ของวันนี้ แล้วมาดูอันนี้กัน เนี่ยหัวชะมดเนี่ย อันเนี้ยมันคือใครจะมานั่งแกะปลอมเนี่ย <laughs> เห็นไหมอันนี้ก็คืออักขระก็เนี่ยพอเขาแกะเนี่ยเขาแกะมือนะครับเวลายันเขาก็แกะมือนะ แต่ยันเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยตัวเนี่ย เขาบอกว่า มีหลายคน พูดไปนู่นพูดไปนี่ว่าเฮ้ย อุดตูนเนี่ยอุดดวงอุดอะไรสักอย่างไงแหละ ผมแกะออกมาเลยนะ ลูกพี่ผมบอกว่าแกะเลยวินแกะเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร อ้าวมันไม่โฟกัสแล้ว เฮ้ยทำไมไม่โฟกัสอ่ะ มีใครเป็นสปอนเซอร์ซื้อ iPhone ให้ผมครับ ช่างมัน แล้วผมก็ได้แกะออกมานะแกะออกมา เห็นไหมว่าการที่ผมแกะออกมาเนี่ยเพื่อพิสูจน์ความจริงนะครับ พิสูจน์ความจริงว่า ยุคต้นเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าแล้วก็ หลวงพ่ออุปโลกขึ้นมาหรือเปล่าว่าการจานการอะไรผมก็พิสูจน์มาหมดแล้วนะครับว่าผมได้แกะเนี่ยตัวเป็นหมื่นเนี่ยแกะออกมาก็คือมีการจานมือหลวงพ่อนะครับคือจานปากกานะ จานปากกา แล้วก็ไปหาความรู้เกี่ยวกับยันแต่ละตัวเนี่ย คือข้อสรุปก็บ่งบอกว่าคือยันธาตุทั้งสี่นะครับ คือดินน้ำลมไฟเนี่ยคือธาตุในร่างกายของเราเนี่ย ต้องใส่ลงไปในวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับไม่นั้นธาตุแตกนะเวลาใช้ของธาตุแตกนะ หลวงพ่อจึงสะกดวัตถุมงคลด้วยธาตุทั้งสี่นั้น ด้วยการจารแล้วก็ลงอักขระยันธาตุทั้งสี่ไว้ เพื่อไม่ให้ธาตุแตกเพื่อให้วัตถุมงคล เพื่อสะกดวัตถุมงคลด้วย ประมาณนั้นนะมัน ที่ผมศึกษามานะแต่ผมก็ พอจะได้ความรู้ประมาณนี้เห็นเขียวๆนี่ไหม เขียวๆเนี่ยคือการบ่งบอกว่ายุคต้นเนี่ยมีสีผึ้งสีเขียว แล้วก็มันก็จะมาประติดประต่อกับ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตะกรุดอลูมิเนียมเห็นไหมเนี่ยสีเขียวๆตรงเนี้ยคือการทาของสีผึ้งนะครับเห็นไหมว่ามันคือการทาของสีผึ้งนะความมันความเงาเนี่ย แต่ว่าการม้วนเนี่ยคืออลูมิเนียม คือถาดรองน้ำเหลืองศพแหละที่หลวงพ่อเอาไปรองอสุภะแล้วก็เอามาม้วน พอม้วนเสร็จก็ถัก ถักถักถักพอถักเสร็จแปะลงรัก ลงรักเสร็จก็ทาด้วย สีผึ้งแล้วก็จบด้วยการ ลงคาถาอักขระลงไป ใส่ลงไปในตะกรุด ใส่ลงไปในดวง หัวชะมด แล้วก็ ทำการ ปลุกเสกเสร็จก็เอามาให้ ญาติโยมได้ใช้กันด้วยอิทธิคุณพุทธคุณทุกอย่าง เอาลงไปให้ลูกหลานได้ใช้กัน ให้ลูกหลานได้ร่ำได้รวยให้ลูกหลานได้ มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะครับของหลวงพ่อเนี่ย ครับก็อันนี้ก็คือ ข้อพิสูจน์แล้วที่ผมแกะตัวนี้เอามาคือตะกรุดนะครับ ตัวนี้ก็หลายหลายหมื่นนะแต่ผมก็แกะด้วยความที่ ผู้ใหญ่อนุญาตนะผมก็แกะแล้วก็ได้พิสูจน์ว่าของจริงจานมือจริงๆนะครับคงไม่มีใคร มาทำเหมือนผมแล้วนะผมว่าผมก็ทำสุดอยู่เหมือนกันแล้วนะ ก็ ดูไว้นะพี่นะเห็นไหม ผมคงไม่มาอุปโลกแล้วก็ถือทิฐิเอาปากกามานั่งเขียนเพื่อมานั่งแกะนะพี่นะอย่างนั้นก็โคตรจะบาปกินกะลาหัวผมเลยนะ คือผมก็ชัดเจนในไลฟ์สดย้อนหลังมีให้ดูผมนั่งแกะนะครับ ก็ ใครไม่เชื่อไปนั่งไล่ดูได้ผมนั่งแกะจริงๆก็เพื่อพิสูจน์ความจริงเพื่อเผยแพร่ยุคต้นของจริง เราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยผมทำเพื่อตัวผมเองแล้วก็ทำเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อนะครับอยากให้ทุกคน เชื่อว่าของหลวงพ่อเนี่ย ดีจริงแล้วก็ให้ทุกคนหมั่นทำบุญให้หลวงพ่อด้วยนะครับ ให้วัตถุมงคลด้วยนะครับ เพื่อเสริมดวงชะตาตัวเองนะครับ จะได้ร่ำจะได้รวยนะพี่นะ ให้หลวงพ่อก่อนนะ ถึงจะได้ร่ำจะได้รวยนะครับ เชื่อผมนี่ ไม่ต้องมีคาถาอะไรหรอก ก่อนที่จะไปท่องคาถาเนี่ยทำบุญให้หลวงพ่อทำบุญให้วัตถุ ให้พ่อให้แม่กิน ให้ลูกอิ่ม ให้พ่อให้แม่อิ่มก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปใส่บงใส่บาตรใส่อะไรเนี่ย เพราะคนพ่อแม่คือพระอรหันต์นะครับ ทำอะไรพอเขาให้พรปุ๊บยิ่งกว่าหลวงพ่อพีนะให้อีกนะครับ อันนี้ก็คือ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่ เราจะทำบุญทำอะไรกันครับทำให้ครอบครัวก่อน แล้วค่อยทำให้หลวงพ่อทำให้วัตถุ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นตามขั้นตอนมันนะครับ บุญวาสนาก็จะมาเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ ผมก็บอกรายละเอียดไปคร่าวๆแล้วนะ ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับคุณ เดี๋ยวจะโชว์อะไรอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมนั่งจดมายาวนะพี่ ที่ผมคุยจ้อจ้อจ้อเนี่ยผมนั่งจดมานะ <laughs> ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังก็ เหมือนเดิมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาผมนะครับ ที่ให้ของมาเพื่อเผยแพร่วัตถุมงคลใครที่ ช่วยสนับสนุนผมก็ขอขอบคุณอย่างใจจริงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ